สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เรื่องราวของนักเรียนหัวโปกที่เรียนอยู่ชั้นป.6 เกิดไปหลงรักหมอรักษาสิวที่อายุห่างกันตั้งหนึ่งรอบ แต่แล้ววันหนึ่งหมอสาวคนนี้เกิดท้องขึ้นมา เขาก็เลยจะขอรับเป็นพ่อเด็กเอง จะวุ่นวายแค่ไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่เด็กหนุ่มหน้าใสคนนี้เขาชื่อว่าล้อต๊อก เป็นเด็กที่โตมากับคณะตลกของพ่อเขาที่ชื่อว่าคณะพาเพลิน ต๊อกพยายามที่จะเป็นตลกให้ได้เหมือนกับพ่อของเขา แต่ไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนมุกตลกของต๊อกก็ฝืดมาก เล่นทีก็เงียบกริบเป็นป่าช้าแทบจะต้องไว้อาลัยให้กับมุกของต๊อกตลอด จนพ่อไม่ให้ต๊อกขึ้นเวทีอีกเลย และต๊อกยังมีน้องสาวที่น่ารักอีกหนึ่งคนชื่อว่าม่อน เป็นทายาทอันดับ2ที่มาแรงแซงทางโค้งมาก ยิงมุกตลกที่ไร้ขำขี้แตกขี้แตนทุกที ตอนเย็นหลังเลิกเรียนต๊อกจะเดินกลับบ้านพร้อมกับน้องทุกวัน ที่บ้านของต๊อกพ่อกับแม่ต๊อกกำลังนั่งคุยกับน้าปีโป้ เป็นตลกที่อยู่คนละคณะกับพ่อของต๊อก ถึงจะเป็นเพื่อนกันแต่ก็เป็นคู่แข่งเรื่องการเล่นตลกกันมาตลอดน้าปีโป้ก็มานั่งโม้ให้พ่อกับแม่ต๊อกฟังว่าเขาไปออกรายการฮาตะลึมตึมมา เป็นรายการที่พวกตลกคาเฟ่ใฝ่ฝันอยากจะไปออกมาก ต๊อกกับม่อนเดินมาถึงบ้านพ่อก็เริ่มโชว์ skill การเล่นตลกของลูกทั้งสองคนให้น้าปีโป้ดูโดยเริ่มจากต๊อก แต่ต๊อกก็พาพ่อหน้าแตกสมอไม่รับเย็บเลย โชคดีที่ได้ม่อนช่วยไว้ เอาซะฮาขี้แตกขี้แตน ตัดมาที่โรงเรียนครูให้ present วิชาภาษาอังกฤษ ต๊อกมันก็ยังไม่ล้มเลิกการเล่นตลกให้เพื่อนขำ ชวนเพื่อนสนิทซ้อมเล่นตลกเพื่อไปเล่นให้เพื่อนในห้องดู แต่พอไปเล่นจริงๆก็พาเพื่อนกับครูฮากันซะเงียบกริบเลย น่าสงสารจริงๆ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนหอยเพื่อนสนิทของต๊อกก็รีบขึ้นวินมอไซค์ออกไปทันที จนต๊อกสงสัยรีบนั่งรถตามไป แล้วก็ไปโผล่กันที่คลินิกรักษาสิว และต๊อกกับทิวก็เข้าไปนั่งเล่นมุกแป๊กๆอยู่ตรงที่หอยทำหน้า เล่นจนหมอคนนี้ขำ และคุณหมอคนสวยคนนี้เธอชื่อว่าหมอน้ำแข็ง ต๊อกพอเห็นหมอน้ำแข็งเท่านั้นแหละทำเอาเคิมยืนยิ้มเป็นบ้าอยู่คนเดียว ต๊อกกลับมาที่บ้านก็เอาแต่นั่งหาวิธีให้ตัวเองเป็นสิวเพราะอยากจะไปรักษากับหมอน้ำแข็ง ระหว่างที่ทุกคนในบ้านกำลังวุ่นๆกับการซ้อมตลกอยู่ อยู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาจ้างให้คณะของพ่อต๊อกไปเล่นที่ร้านหมูกระทะยิ้มยิ้ม เป็นร้านหมูกระทะที่เจ้าของช่องฮาตะลึมตืมชอบไปนั่งดู คนในคณะก็ดีใจกันใหญ่ที่มีงานเข้ามา ต๊อกพอเห็นพ่อจะได้ออกทีวีก็เสนอมุกให้พ่อก็ถึงกับบอกให้ไปซื้อจาระบีมาเลยทีเดียว พอมุกของต๊อกต้องฝืดแน่ๆ ตอนมืดต๊อกก็เอาแต่นั่งคิดมุกอยู่คนเดียวไม่หลับไม่นอนอยู่แบบนั้น เช้าวันต่อมาต๊อกกำลังล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ต้องดีใจมาก เพราะว่าเขามีสิวขึ้นที่จมูก1เม็ดเป้งๆเลย รีบวิ่งออกมายืมตังค์ม่อน200บอกว่าจะไปหาหมอ ม่อนก็ใจดีซะด้วยให้พี่ยืม แต่คิดดอกเบี้ยวันละ5บาท แล้วก็บอกว่ามีข้อแม้ต้องให้เขาไปด้วย ต๊อกมันก็บ่นม่อนว่าไปทำไมเกะกะ ม่อนก็ไม่รอช้ารีบบอกว่าถ้าเกะกะงั้นกูเกะก่อน ตลกกันทั้งบ้านจริงๆ ต๊อกกลัวว่าจะไม่ได้ตังไปหาหมอก็รีบตกลงให้ม่อนไปด้วยทันที ตัดมาที่คลินิกหมอน้ำแข็ง หลังจากที่ต๊อกรักษาสิวเสร็จก็มานั่งคุยกับหมอน้ำแข็ง เล่นตลกสลับไปมากับม่อนจนหมอน้ำแข็งขำ แล้วก็บอกว่าต๊อกกับม่อนตลกดีทำหมอต๊อกถึงกับดีใจใหญ่เพราะว่าเป็นคนแรกที่ชมว่าเขาตลก ก่อนกลับหมอน้ำแข็งก็ให้เบอร์ติดต่อของคลินิกไว้แล้วก็บอกให้ต๊อกโทรมาปรึกษา บอกให้ต๊อกดูแลตัวเองอย่านอนดึกนะ ต๊อกก็เก็บเอาคำพูดนี้ของหมอน้ำแข็งมานั่งเพ้อบอกเพื่อนว่าหมอต้องมีใจให้เขาแน่ๆถึงได้เป็นห่วงเขา หอยพอเห็นว่าเพื่อนมีความรัก ก็วางแผนให้ต๊อกเอายาสิวทิ้งจะได้ไม่หาย และจะได้กลับไปหาหมออีก พอไปถึงก็ให้ชวนหมอน้ำแข็งไปกินข้าว ต๊อกพอไปที่คลินิกก็ไม่รอช้า ชวนหมอน้ำแข็งไปกินข้าวด้วยทันที แต่หมอน้ำแข็งก็บอกว่าวันนี้เขาไม่ว่างให้เป็นวันอื่นได้ไหม ต๊อกได้ยินแบบนั้นก็ทำเอาเพ้อทั้งวันทั้งคืนดีใจข้ามวันกันเลยทีเดียว วันต่อมาต๊อกก็รีบมาหาหมอน้ำแข็งที่คลินิกพร้อมเป็ดหนึ่งตัว แต่มาถึงหมอน้ำแข็งก็ไม่ว่างเลย ต๊อกก็เลยนั่งรอกับเป็ดอยู่หน้าคลินิกจนมืด รอจนเป็ดหงอยหมอน้ำแข็งก็ยังไม่เลิกงานสักที ผ่านไปหลายชั่วโมงหมอน้ำแข็งเลิกงาน ต๊อกก็รีบวิ่งเข้าไปหาแล้วก็เอาเป็ดมาเล่นมุกกาบกาบกับหมอน้ำแข็งทันที บอกว่าเป็ดเป็นเตี่ยเขากลับชาติมาเกิด ถามเป็ดทีก็ให้เป็ดตอบว่ากาบที หมอน้ำแข็งก็เลยชวนต๊อกไปกินข้าวต้มด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนหมอน้ำแข็งไปด้วย ต๊อกก็ถึงกับเศร้าเลยบอกว่างั้นเขาไม่ไปดีกว่า แล้วก็บอกว่าเตี่ยเขาให้กลับบ้านแล้วทำเป็นหันไปถามเป็ดว่าเตี่ยให้รีบกลับบ้านใช่ไหม ถามไปถามมาเป็ดก็ไม่กล้าสักทีก็เลยขี้ใส่มือซะเลยทำเอาเพื่อนหมอน้ำแข็งขำกันใหญ่ หมอน้ำแข็งเห็นต๊อกแล้วเกิดสงสาร ก็เลยบอกว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเขาเลิกงานครึ่งวันเดี๋ยวนัดกันตอนเที่ยงเลย เที่ยงวันต่อมาต๊อกก็แต่งตัวมาอย่างเท่คิดว่าจะไปออดิชั่นบอยแบนด์ที่ไหน เดินหล่อๆเท่ๆอยู่ดีๆ นายยอดสนกับม่อนก็นั่งวินมาเรียกต๊อกบอกว่าย่าเข้าโรงพยาบาล ต๊อกก็รีบขึ้นรถไปด้วยให้ไว พอมาที่โรงพยาบาลย่าหาหมอเสร็จไม่เป็นอะไรมาก ทุกคนก็เลยพากันไปกินซุกี้ที่ห้าง ระหว่างที่กินอยู่ต๊อกก็ขอออกไปเข้าห้องน้ำตอนกำลังจะเดินไปก็เจอกับหมอน้ำแข็งมาเดินห้างพอดี ต๊อกก็รีบเข้าไปรายงานตัวให้ไวบอกว่าย่าเขาเข้าโรงพยาบาลเลยไม่ได้ไปตามนัด แต่พอหมอน้ำแข็งมองเข้าไปในร้านก็เห็นย่ายืนเต้นโดดีดงอย่างเมามันเลย ไม่เหมือนคนที่เพิ่งไปโรงพยาบาลมาทำหมอต๊อกถึงกับหน้าเสียบอกว่าย่าเขาดีขึ้นมากแล้ว ขณะนั้นเองม่อนดันหันมาเห็นต๊อกยืนคุยกับหมอน้ำแข็ง ก็เลยพากันยกขโยงออกมาจากร้านกันทั้งบ้านเลย มอนก็เลยจัดการแนะนำทุกคนให้หมอน้ำแข็งรู้จัก ต๊อกก็ได้แต่ยืนตัวแข็งเป็นหุ่นมาดามพุทโซอยู่แบบนั้นไม่พูดไม่จา ทันใดนั้นเองก็มีพ่อหนุ่มมาดผู้ดีมีการศึกษาเดินเข้ามาหาหมอน้ำแข็งทำหมอต๊อกถึงกับอกหัก hurt ไปหลายวัน มีนัดมาหาหมอก็ไม่มาอีกต่างหาก ตอนมืดที่ร้านถ่ายรูป พอต๊อกก็ตัดชุดใหม่ให้ทุกคนในคณะเพื่อที่จะไปเล่นในร้านหมูกระทะ ก่อนไปก็พากันมาถ่ายรูปหมู่กันซะหน่อย และมอนตัวแสบมันก็ยังแย่งเอาชุดนายยอดสนมาใส่อีกต่างหาก ต๊อกที่ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยก็เลยเอามุกที่คิดได้มาเสนอให้พ่อ พ่อก็ไม่สนใจฟังต๊อกเลยสักนิด น่าสงสารจริงๆ ต๊อกพอไม่เห็นมีใครสนใจก็เลยบอกแม่ว่าออกไปหาเพื่อนนะ เดินออกมาแถวคลินิกก็เจอหมอน้ำแข็งยืนคุยโทรศัพท์อยู่ ต๊อกเลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็อะแฮมดังๆ แต่หมอก็ไม่ได้ยิน ก็เลยเดินเข้าไปตะโกนสั่งลูกชิ้นสองไม้ที่ร้านข้างๆ หมอก็ยังไม่ได้ยินอีก ต๊อกก็เลยเข้าไปยืนร้านเดียวกับหมอน้ำแข็งซะเลย เข้าไปสั่งนมร้อนถุงนึงเสียง ดังๆหมอน้ำแข็งหันมาเห็นต๊อกก็เลยถามว่าทำไมไม่มาตามนัดต๊อกก็เลยเล่นบทใหญ่ว่าไม่ว่างไปกับแฟนมาแล้วก็ทำเป็นถามถึงแฟนหมอหมอน้ำแข็งก็เลยบอกว่าคนนั้นเป็นแฟนของหมอที่คลินิกไม่ใช่แฟนเขาต๊อกก็ถึงกับเขินแก้ตัวแทบไม่ทันพอถึงเวลาจ่ายตังต๊อกก็ตังหมดแล้วเพราะพกมาแค่20 บาทจ่ายค่าลูกชิ้นไปเมื่อกี้หมอน้ำแข็งก็เลยต้องจ่ายให้บอกว่าค่อยให้ต๊อกเลี้ยงเขาวันหลังวันต่อมาต๊อกก็มากินหมูกระทะกับหมอน้ำแข็งที่ร้านยิ้มยิ้มและต๊อกก็ลืมไปว่าพ่อเขามาเล่นที่ร้านนี้เหมือนกันพอพิธีกรประกาศเรียกคณะพ่อขึ้นไปเล่นต๊อกก็รีบชวนหมอน้ำแข็งไปกินที่ร้านอื่นแต่หมอน้ำแข็งก็ดันจำพ่อต๊อกได้ก็เลยอยู่ดูกันต่อระหว่างที่เล่นพ่อก็ประกาศเปิดตัวตลกดาวรุ่งเป็นคำเปิดตัวเดียวกับที่เคยใช้กับต๊อกที่ให้ต๊อกขึ้นไปเล่นต๊อกก็มั่นใจมากๆว่าต้องเป็นตัวเองแน่ๆบอกหมอน้ำแข็งว่าพ่อคงเรียกให้เขาขึ้นไปเล่นหมอน้ำแข็งก็เชียร์ใหญ่ต๊อกเดินไปที่เวทีอย่างมุ่งมั่นแต่พอจะถึงเวทีพ่อดันเรียกม่อนซะงั้นทำเอาต๊อกถึงกับอายมากแต่ระหว่างที่ต๊อกกำลังเดินกลับไปที่โต๊ะพ่อก็เห็นต๊อกพอดีพ่อกลัวต๊อกจะน้อยใจก็เลยเรียกต๊อกขึ้นไปบนเวทีด้วยแต่พอขึ้นไปเท่านั้นแหละต๊อกก็เล่นมุกแป๊กอีกแล้วปล่อยมุกแรกก็เงียบกริบกันทั้งร้านมีแต่หมอน้ำแข็งที่นั่งขำอยู่คนเดียวม่อนก็เลยจัดการเล่นมุกเดียวฮากันทั้งร้านพ่อยังหันไปแซวต๊อกอีกว่าอย่าไปบอกใครว่าเป็นลูกเขาอายคนอื่นทำเอาต๊อกเดินหน้าเศร้าลงจากเวทีไปออกมายืนต่อยสังกะสีคนเดียวเท่ๆต่อยจนมือแตกหมอน้ำแข็งก็เลยเข้ามาปลอบแล้วก็พาไปทำแผลที่คลินิกหมอน้ำแข็งทำแผลให้อยู่ดีๆต๊อกก็จูบหมอน้ำแข็งเฉยเลยแต่หมอก็ไม่พูดไม่จาทำแผลเสร็จก็มาส่งต๊อกขึ้นรถต๊อกก็ขอโทษที่จูบหมอไปหมอน้ำแข็งก็เลยบอกว่าถ้าเขาเป็นสิวเขาจะมาเก็บค่ารักษากับต๊อกและต๊อกก็นั่งรถกลับบ้านไปกลับมาที่บ้านพ่อเห็นต๊อกกลับมาก็แซวเรื่องที่ไปเดทกับผู้หญิงใหญ่ต๊อกที่ยังงอนพ่ออยู่ก็หนีเข้าห้องน้ำปึงปังไปเลยเช้าวันต่อมารายการฮาตะลึงตึมก็โทรมาที่คณะชวนให้คณะของพ่อต๊อกไปอัดเทปออกทีวีพ่อก็ดีใจใหญ่แต่ไม่แสดงออกทางด้านต๊อกก็หิ้วนมมาฝากหมอน้ำแข็งที่คลินิกมาถึงหมอที่คลินิกบอกว่าหมอน้ำแข็งไปโรงพยาบาลต๊อกก็ไม่รอช้ารีบไปหาหมอน้ำแข็งทันทีไปถึงหมอน้ำแข็งก็บอกว่าเธอท้องต๊อกก็ถึงกับช็อกไปเลยในห้องเรียนต๊อกแทบจะไม่ได้ฟังที่ครูสอนเลยสักนิดเอาแต่นั่งคิดถึงเรื่องหมอน้ำแข็งถึงขนาดเอาไปฝันว่าหมอน้ำแข็งทำแท้งที่คลินิกจนตำรวจมากันเต็มคลินิกไปหมดพอสะดุ้งตื่นก็รีบไปหาหมอน้ำแข็งทันทีแต่พอไปก็ไม่เจอแล้วหมอที่คลินิกบอกว่าหมอน้ำแข็งไปกรุงเทพแล้วต๊อกก็เลยรีบกลับบ้านไปทุบกระปุกม่อนเอาเงินนั่งรถไปกรุงเทพพร้อมกับหนังสือที่มีเบอร์โทรและที่อยู่ร้านค้าในกรุงเทพไปตามหาร้านน้ำแข็งต่างๆที่มีชื่อร้านว่าปียาตามหาจนดึกจนดื่นจนมาเจอร้านของหมอน้ำแข็งจริงๆเจอกับแม่หมอน้ำแข็งแม่หมอน้ำแข็งก็บอกว่าหมอกลับลพบุรีไปแล้วต๊อกเลยบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปลพบุรีเลยก่อนกลับก็ยังเล่นมุกม้ามุกลาใส่แม่หมอน้ำแข็งไปอีกหนึ่งแมททำเอาแม่หมอน้ำแข็งถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยต๊อกรีบวิ่งกลับไปที่ท่ารถแต่ก็ไม่ทันซะแล้ว รถเที่ยวสุดท้ายออกไปแล้วต๊อกก็เลยต้องเอาเหรียญที่เหลืออยู่ในตัวแค่ไม่กี่บาทหยอดตู้โทรศัพท์โทรไปหาแม่แต่ก็ยังไม่ทันจะคุยรู้เรื่องเหรียญก็หมดซะก่อนต๊อกก็เลยต้องนอนอยู่ที่ท่ารถทั้งคืนเพื่อรอรถรอบเช้าออกแล้วก็ขอติดรถกลับไปลพบุรีด้วยแบบฟรีๆที่คลินิกหมอน้ำแข็งออกมาเปิดคลินิกก็เห็นกระเป๋านักเรียนของต๊อกวางไว้ก็เลยหยิบออกมาดูสักพักพ่อของต๊อกก็มาที่คลินิกพร้อมกับตำรวจเพราะว่าลูกหายไปทั้งคืนต๊อกเดินลงมาจากรถมาถึงตรงหน้าคลินิกพอเห็นรถตำรวจจอดอยู่ก็ตกใจรีบวิ่งเข้าไปแต่ก็ดันเจอพ่อออกมาพอดีพ่อก็ดุต๊อกใหญ่ที่หายไปทั้งคืนยืนดุไปใช้ไม้เรียวฟาดไปจนคนแถวนั้นมองกันเป็นแถวแต่ที่มองก็เพราะว่าพ่อตีขาตัวเองไม่ได้ตีต๊อกเลยสักนิดและต๊อกก็วิ่งหนีกลับบ้านไปแม่กับย่าก็นั่งเป็นห่วงต๊อกอยู่มาถึงก็โดนแม่ดุไปอีกหนึ่งยกต๊อกเลยบอกว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีมาเขาโทรหาแม่แล้วแต่ว่าตังค์หมดซะก่อนแม่ก็เลยบอกให้ต๊อกไปอาบน้ำไปเรียนซะต๊อกเดินเข้าไปในห้องก็เจอม่อนที่นอนทั้งชุดเล่นตลกม่อนบอกว่าเมื่อคืนทุกคนต้องไปอัดรายการกันแต่พ่อออกไปตามหาต๊อกก็เลยไม่ได้ไปต๊อกบอกกับม่อนว่าเขาทุบกระปุกไปเองเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนให้และซื้อกระปุกใหม่ให้ม่อนก็ใจดีบอกว่าไม่ต้องก็ได้ที่โรงเรียนต๊อกส่งม่อนเข้าโรงเรียนก็เตรียมตัวจะโดดเรียนหมอน้ำแข็งก็เข้ามาหาพอดีทั้งสองคนก็เลยเดินกันไปคุยกันไปอยู่ๆต๊อกก็บอกหมอน้ำแข็งว่าอย่าทำแท้งนะถ้าไม่มีใครเขาจะรับเป็นพ่อเด็กเองหมอน้ำแข็งจะไม่รักเขาก็ไม่เป็นไรหมอน้ำแข็งได้ยินแบบนั้นก็รีบเข้าไปกอดต๊อกทันทีและหมอน้ำแข็งก็เล่าเรื่องแฟนให้ต๊อกฟังบอกว่าแฟนเขาเป็นนักเรียนแพทย์ด้วยกันและตอนนี้ได้ทุนไปเรียนที่อเมริกาพอไปได้เดือนเดียวเขาก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองท้องแต่เขายังไม่อยากบอกแฟนเพราะไม่อยากให้แฟนทิ้งอนาคตการเรียนและก็กลัวว่าแฟนจะทิ้งด้วยหลายวันต่อมาพ่อต๊อกก็มาที่คลินิกมาคุยกับหมอเรื่องต๊อกหมอน้ำแข็งก็เลยเอาหนังสือเรียนที่ต๊อกเขียนมุกไว้เยอะแยะให้พ่อดูบอกพ่อว่าต๊อกพยายามมากเพราะเขากลัวว่าถ้าเขาไม่ตลกพ่อจะไม่รักตอนมืดคนในคณะก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ต๊อกก็มานั่งอยู่ด้วยแถมยังหยิบแก้วกินผิดไปอีกหยิบเครื่องดื่มมึนเมากินจนเมาแล้วก็เพ้อเล่าเรื่องหมอน้ำแข็งสักพักพ่อกลับมาก็ได้ยินต๊อกโวยวายเพ้อถึงหมอน้ำแข็งอยู่ต๊อกก็เมาถึงขนาดเรียกพ่อว่าเพลินไปไหนมาคนบนโต๊ะก็ถึงกับพากันหนีกระเจิงไปเลยพ่อก็เลยนั่งให้ต๊อกปรับทุกข์ให้ฟังแล้วพ่อก็แบกต๊อกเข้ามาในบ้านแม่ก็มาเช็ดตัวให้ต๊อกต๊อกถามแม่ว่าเขาต้องตลกแค่ไหนเขาไม่ตลกเหมือนม่อนพ่อถึงไม่รักแม่ก็บอกต๊อกว่าคนที่ต้องน้อยใจจริงๆแล้วต้องเป็นม่อนแม่ก็เล่าย้อนกลับไปงานวันแม่ตอนต๊อกเป็นเด็กแม่คลอดม่อนอยู่ที่โรงพยาบาลคนที่เป็นแม่แทนก็คือพ่อทุกคนวุ่นวายอยู่โรงพยาบาลกันหมดมีแต่พ่อคนเดียวที่ห่วงต๊อกเช้าวันต่อมาต๊อกก็เลยมายืนดูรูปที่พ่อถ่ายวันเกิดม่อนอย่างสุดซึ้งพ่อเดินเข้ามาส่งเงินให้ต๊อกแล้วก็บอกว่าให้ชวนหมอน้ำแข็งไปที่ร้านหมูกระทะตัดมาที่ร้านหมูกระทะพ่อก็เล่นตลกอยู่แล้วก็ทำเป็นเชิญหมอน้ำแข็งขึ้นมาเล่นด้วยระหว่างที่หมอน้ำแข็งขึ้นไปบนเวทีต๊อกก็รีบเอามือถือหมอน้ำแข็งมาหาเบอร์โทรของแฟนหมอน้ำแข็งจากอักษรย่อที่พ่อหลอกถามให้บนเวทีแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสุดท้ายต๊อกก็เลยขโมยมือถือหมอน้ำแข็งกลับบ้านซะเลยพ่อกับต๊อกก็มาช่วยกันหาเบอร์แฟนหมอน้ำแข็งต่อ มอนก็เลยบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นแฟนก็หาจากข้อความหวานๆที่เขาส่งให้กันสิแล้วก็เดินออกไปฉลาดจริงๆตอกก็เลยรีบหาแล้วก็ไปเจอข้อความของคนที่ชื่ออุดอูดข้อความเป็นภาษาคาราโอเกะตอกก็เลยอ่านอย่างมั่นใจว่าอยากหอมแก้มจังทำเอาพ่อถึงกับสะดุ้งเลยพ่อถามว่าหอมแก้มหรือเปล่าพอต๊อกกับพ่อมั่นใจว่าเป็นคนนี้ก็รีบกดโทรไปทันทีแล้วก็ให้พ่อคุยให้พ่อบอกกับแฟนหมอน้ำแข็งว่าหมอน้ำแข็งท้องแฟนหมอน้ำแข็งก็ตกใจใหญ่คิดว่าโทรมาแกล้งพ่อต๊อกก็บอกว่าหมอน้ำแข็งไม่กล้าบอกหรอกเพราะว่ากลัวจะเสียการเรียนแต่คนเป็นพ่อยังไงก็น่าจะเลือกลูกมากกว่าแล้วก็วางสายไปแฟนหมอน้ำแข็งก็โทรเข้ามือถือหมอน้ำแข็งทันทีต๊อกก็เลยต้องรีบวิ่ง4 คูณ 100เอามือถือกลับไปให้หมอน้ำแข็งพอมาถึงหมอน้ำแข็งก็ถึงกับงงว่ามือถือไปอยู่ที่ต๊อกได้ยังไงแต่ยังไม่ทันจะหายงงก็ต้องรับสายแฟนซะก่อนทั้งสองคนก็คุยกันและหมอน้ำแข็งก็ตกลงแต่งงานกับแฟนหลายวันหลายเดือนต่อมางานโรงเรียนของต๊อกต๊อกก็ให้พ่อแต่งหน้าให้รอขึ้นไปเล่นตลกบนเวทีต๊อกถามพ่อว่าเขาไม่เป็นตลกได้ไหมถ้าเขาไม่ตลกผู้หญิงจะรักไหมพ่อก็เลยบอกว่าที่ผู้หญิงชอบที่สุดคือผู้ชายรักครอบครัวและต๊อกก็ขึ้นไปเล่นตลกมุกแป๊กกับหอยและทิวแถมหมอน้ำแข็งก็ยังมานั่งดูกับแฟนอีกด้วยตัดมาวันที่หมอน้ำแข็งคลอดบ้านต๊อกก็พากันมาดูทั้งบ้านต๊อกก็ขออุ้มลูกหมอน้ำแข็งแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าชู่บอกว่าถ้าบวชแล้วสึกจะได้เรียกว่าทิดชู่มอนก็ไม่ยอมแพ้บอกให้ชื่อส้วมพอเวลาคนเห็นเอ็นดูจะได้เรียกว่าโถส้วมเหนื่อยกับสองพี่น้องนี้จริงๆหมอน้ำแข็งก็บอกต๊อกว่าเขาจะยกลูกให้ต๊อกเป็นพ่อบุญธรรมต๊อกก็ดีใจใหญ่เหมือนกับเป็นลูกของตัวเองถึงกับรู้ซึ้งคำว่าพ่อเลยจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย